เรียกได้ว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสำหรับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ชมรมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย ร่วมกับชมรมนักข่าวธุรกิจ จัดงานมอบรางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์สุดยิ่งใหญ่แห่งปี ในโครงการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจ เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทย ภายใต้แนวคิด ร้อยดวงใจสร้างไทยให้ยั่งยืนครั้งที่ สิบหก กับรางวัล Top Brand Award สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อมอบให้แก่นักธุรกิจ และเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์ต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจ และหนึ่งในนักธุรกิจเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก และพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัล Top Brand Award สองพันยี่สิบเอ็ด คือคุณกนกวรรณ สุวรรณพันธ์ ซี อี โอ แบรนด์ Kano's รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน เราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
วันนี้มารับเอ่อรางวัลนะคะ Top Brand Award สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ก็นะคะอุ๋ม ซี อี โอ Kano นะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้รับรางวัล Top Brand Award สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเอ่อทางแบรนด์นะคะก็มุ่งพัฒนานะคะผลิตภัณฑ์ของ Kano นะคะ ให้ตอบโจทย์นะคะ แล้วก็ปลอดภัยปลอดภัยนะคะ ให้แก่ผู้บริโภคทั่วเอ่อทั้งประเทศค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราจะเป็นสกินแคร์นะคะ ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Kano จะมีทั้งหมดเจ็ดเอ่อเจ็ด เอส เค ยู นะคะ ก็จะมีเซรั่ม มีครีมนะคะ มีกันแดด แล้วก็มีมาร์กหน้านะคะ มีโทนเนอร์ แล้วก็มีครีมแต้มสิวนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ ทุกตัวนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ รวมสารสกัดที่พรีเมียมนะคะ แล้วสารสกัดของเรานะคะนำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ เป็นสารสกัดสาหร่ายแดงนะคะ สารสกัดตัวนี้นะคะ ก็ได้รับรางวัลนะคะ The China Personal Care and Cosmetic Award สองพันสิบหก นะคะ ตัวนี้นะคะปลอดภัย แล้วก็เอ่อทางผลิตภัณฑ์นะคะ ก็มีคุณหมอนะคะ ที่เป็นคนคิดสูตรให้เรานะคะ แล้วก็มีเอ่อทางเอ่อนักวิจัยนะคะ ที่จบวิทยาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางโดยตรงนะคะ เป็นคนคิดสูตรตัวนี้มาค่ะ การตลาดของแบรนด์ Kano นะคะ ตอนนี้นะคะ การตลาดออนไลน์ของเราก็จะมีทั้งแพลตฟอร์ม Facebook นะคะ ไอ จี แล้วก็ ไลน์ แอดนะคะ แล้วก็ Google Ad นะคะ แต่เราอะเดี๋ยวจะช่วงไตรมาสที่ สอง ของปีนะคะ เราจะมีเอ่อทำการตลาดทาง TikTok นะคะ ตอนนี้กำลังเลือก Influencer อยู่ค่ะ มีรับสมัครตัวแทนรายย่อยนะคะ ตอนนี้เอ่อเว็บไซต์บริษัทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามีรับสมัครตัวแทนรายย่อยแบบไม่สต็อกนะคะ ก็คือสามารถสมัครได้เลยแบบไม่ต้องไม่ต้องสต็อกสินค้าสามารถฝากบริษัทจัดส่งได้ค่ะ ตอนนี้นะคะช่องทางการติดต่อเราก็จะมีหลายช่องทางนะคะ ก็จะมีหลักๆเลยนะคะ ก็จะมี Facebook นะคะ ก็คือ Facebook Kano Thailand นะคะ แล้วก็ ไลน์ แอดนะคะ ไลน์ แอด Kano หนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามีเว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์ของของแบรนด์ Kano ก็คือจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท คาโน่ไทยแลนด์ ดอท คอม นะคะ แล้วก็จะมีสามารถโทรติดต่อนะคะ สอบถามโปรโมชั่นได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้ ห้าสี่ศูนย์ ห้าเจ็ดห้าเจ็ด ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ คัดสรรนะคะแล้วก็ผลิตออกมานะคะเพื่อตอบโจทย์กับผิวหน้าของคนไทยนะคะแล้วเราก็ยังมุ่งหวังนะคะว่าผลิตภัณฑ์เรานะคะจะสู่ตลาดได้อย่างดีเยี่ยมนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะปลอดภัยเห็นผลนะคะเพราะว่ากว่าเราจะผลิตสินค้ามาหนึ่งตัวเนี่ยค่ะอุ่มได้ทดลองใช้หนึ่งปีนะคะหนึ่งปีให้มั่นใจก่อนนะคะถึงจะผลิตสินค้าคาโน่ออกมาค่ะแล้วก็อุ่มก็ไม่ได้อุ่มก็ไม่ได้ทดลองแค่คนเดียวนะคะอุ่มให้คนรอบตัวทดลองอีกหนึ่งร้อยท่านนะคะผลปรากฏว่าก็คือสินค้าเราใช้แล้วไม่แพ้ค่ะเพราะว่าสินค้าเรานะคะไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมและแอลกอฮอล์ค่ะสามารถใช้ได้ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ ใช้ได้แล้วก็เห็นผลแน่นอนค่ะ